เบลล่า เอ้ยทำคู่มือในการทำ mod ใน psychengine EP สอง กันต่อ เมื่อตะกี้นี้ เครื่องดับคออะจอคอมจอฟ้าพอคุณ จอคอมจอฟ้าก็ดีทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่จะ stream ขึ้นไหม สักครู่สักครู่ โอเค ขึ้น โอ้โหเมื่อกี้นี้เครื่องดับครับท่านผู้ชม โอเค คอมเมนต์ขึ้นไหมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคอมเมนต์ไม่ขึ้น สักครู่ สักครู่คอมเมนต์ไม่ขึ้น สวัสดีครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้นน่ะ ทำไงอ่ะ ไม่เคยใช้ คอมเมนต์ไม่ขึ้น ทำไง ทำไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจริงดิ คอมเมนต์ไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงอ่ะ อันนี้คือปิด ปิดกล้องใช่ไหม อันนี้คือเปิด โอเค มันทำกันต่อกันเลย โอ้ย เมื่อกี้เครื่องดับ นะ โน้ต อ้าว ตอนนั้นถึงขั้นตอนที่ทำโน้ตเสร็จแล้ว โอเค พอทำเสร็จแล้วเซฟแล้วใช่ปะ แล้วก็ไปที่อันนี้ได้เลย จากนั้นก็ทุกคนไปที่ไฟล์เกม ไฟล์เกมจาก Engine จากนั้นทุกคนอ่ะจะอยู่ไฟล์ใช่ป่ะไปที่ไฟล์ไปที่เซฟอันนี้เลย เปิบจะขึ้น อ่ะปึ๊บให้กดคัดหรือย้ายนะฮะ โอเค ย้าย แล้วก็ไปที่ mod ไปที่ Data เออฝากวางไว้ก่อนนะ โอเค เราจะลบอันนี้ก่อน เพราะว่าไม่ต้อง ไม่ต้องสร้างใหม่ ง่ายดี ไม่ต้องสร้างใหม่ ง่ายดี แล้วก็พิมพ์ไปว่า B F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  เออ B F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  โอเค กดถูก คนดูหนึ่งคน B F หนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ปิดปะวะ เดี๋ยว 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 งง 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 สวัสดีครับพี่ สวัสดี อ๋อ ง่ายๆ <laughs> ปึ๊บ ง่าย easy นี่ อ่านแชทได้ด้วย <laughs> สวัสดีครับ โอเค จากนั้นก็ให้ทุกคนไปเอาไฟล์เนี้ย คัดไปที่ไฟล์เพลงของเราเลย กดวางปึ๊บจบ แล้วก็กดลบ กด delete กด yes โอเค เข้าไฟล์เกมกันเลยครับ เข้าเกมกันเลย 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 เข้าเกม เอ้ยอยู่ไหนวะ นี่ ทุกคนจากนั้นก็ ทุกคนก็จากนั้นก็ เออ จากนั้น จากนั้นอะไรโน้ตอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเออ มันก็เล่นได้ปกติเลย การทำโน้ตและเพลงเนาะ เพลง เพลงก็จะไปอยู่ อี พี หนึ่ง อี พี อี พี สอง นะ อันนี้ อี พี สอง ต่อ เนาะ อันนี้ อี พี สอง ต่อ เพราะว่าเมื่อกี้เครื่องดับจริงๆครับ เครื่องดับเลย โอ้โห คา stream เลย ดับคา stream เลยครับท่านผู้ชม โอเค และ และเราจะไปเพลงนั้นกัน เราลองเพลงนี้กันว่ามันจะได้หรือไม่เนาะโอเค หวัดดี หวัดดีครับ หวัดดีครับ โอเค ยังมีความว่าหวัดดีกันอยู่เลย โอเค จากนั้นเราไปที่ซอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หาเพลงคำว่า บี เอฟ ก่อนนะ บี เอฟ ดาวน์โหลดซึด เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บนึง ดาวน์โหลด เดี๋ยว เดี๋ยว ดูโอมาก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กด อ่า กันแน่ไปกัน โอเค กด enter ไปเลย ดูซิว่าเพลงมันจะขึ้นไหม ที่เราทำกันไว้ อี พี สอง อะเนาะ ดูซิว่าจะได้ไหม ได้เถอะ เพราะตัวละครอะไรอย่างเงี้ย กำหนดไว้เรียบร้อย แต่วันนี้ก็มีเสียงรบกวนหนึ่งอย่างคืองานบวชนะฮะ <laughs> สติงเยอะฮะ สติงใหญ่อะไรเงี้ย โอเค เหอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save แล้วนะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ต้องทำใหม่เหรอ อย่าบอกว่าต้องทำใหม่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เพลงโหลด อันนี้กดโอเค อ้าว โอ้โห หมดกันเลย หมดกัน ครับ ขอบคุณที่มาดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ การทำมอดก็ประมาณนี้ ก็ขอกลับตัวกลับแล้วก่อน ถ้าใครสงสัยสามารถทักมาได้นะ ใน Facebook เนาะ ทักมาเลยหรือแอดมา ก็จะถ้าว่างตอบก็ตอบนั้นนะนะ เออ เพราะว่างานเยอะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ใช้คีย์สตรีมของ เอ่อ ที่ถ่ายทอดสดของ YouTube ทำไม่เป็น โอเค บาย แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า